เปิดติดเครื่องบูตวนหน้าไบออสแล้วก็ตัดรีใหม่ เครื่องนี้ลูกค้าแจ้งว่าไม่ได้ใช้นานนะครับ สภาพก็จะมีฝุ่น มีคราบซิลิโคนแห้ง แล้วก็ตัว ถ่านไบออสก็หมดไฟนะครับ ปกติถ่านจะมีไฟสามโวลต์นะครับ อันนี้ยังไม่ถึงโวลต์เลยนะ ตามนั้นนะครับ ก็แจ้งลูกค้าคลีนเครื่องเปลี่ยนซิลิโคน ซี พี ยู การ์ดจอ แล้วก็เปลี่ยนถ่านเซตไบออสใหม่ จัดไปครับ ตัวพัดลม heatsink มีคราบฝุ่นนะครับ ฝุ่นหนาเหนียวแล้วก็ใบพัดลมก็มี ก็จัดการล้างทำความสะอาดเป่านะครับ ตัวการ์ดจอด้วย ล้างแผงวงจร ล้างพัดลมให้หมด ลูกค้าแจ้งว่าตอนแรกพัดลมมีอาการหยุดหมุนไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวถอดดูพัดลมเพิ่มเติมนำพัดลมไปล้างซิงค์ไปล้างแล้วก็ฉีดน้ำยาเข้าไปหลังพัดลมนะครับ ให้มันลื่น การ์ดจอตัวนี้เป็นยี่ห้อ เอช ไอ เอส นะครับ แต่รุ่นไม่ทราบ อ่ะ เราทำเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูสภาพหลังทำกันนะ สวยใสขึ้นเยอะนะครับ ใส่ซิลิโคนใหม่เรียบร้อยตัวการ์ดจอ ซิงค์ก็ฝุ่นหายตันแล้วนะครับ พัดลมก็สะอาดขึ้นหมุนคล่องแล้วแต่อาจจะมีเสียงได้ครับ เพราะว่ามันฝืดมา เปิดเทสดูเสร็จเรียบร้อยเข้า Windows เดิมได้ไม่ต้องลงใหม่นะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการซ่อมคอมทำความสะอาดคอม เรียกใช้บริการได้ครับ หากไม่สะดวกมาเองก็สามารถจัดส่งมาได้หรือเรียกไปรับเครื่องได้ ขอบคุณครับ